ในยุคปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะทำให้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเราเนี่ยก็กลายเป็นอัจฉริยะมากขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับบ้านของเรานะคะด้วยเทคโนโลยี Smart Home จะมาช่วยให้คุณนะคะสามารถควบคุมบ้านของคุณได้อย่างง่ายดายค่ะ หลายๆคนนะคะเชื่อเลยค่ะว่ากลับบ้านมาเหนื่อยๆนะคะ ก็อยากที่จะนอนพักผ่อนนะคะ แต่ก็ต้องเสียเวลานะคะไปเปิดไฟเปิดแอร์หรือว่าเปิดทีวีนะคะก็สร้างความวุ่นวายไปอีกค่ะ หากเราลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถควบคุมอุปกรณ์ทุกชิ้นได้เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ หรือการสั่งการด้วยเสียงเท่านั้นเนี่ยไฟก็สว่าง แอร์ก็เย็นฉ่ำทีวีก็พร้อมดูซีรีส์ต่อได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรู้กันก่อนเลยค่ะว่า Smart Home คืออะไรค่ะ Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะนะคะ คือการใช้เทคโนโลยี AI เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT หรือ Internet of Things ต่างๆ ภายในบ้านค่ะ เพื่อให้สามารถควบคุมการทำงาน และสั่งการเปิดปิดได้ด้วยการกดปุ่มบนสมาร์ทโฟน ผ่าน Smart Home Application ค่ะ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตให้แก่ผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ และข้อดีของการมี Smart Home นะคะก็มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นได้รับความสะดวกนะคะ ปลอดภัยนะคะ แถมประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ พูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ หลาย ๆ คนก็น่าจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ น้ำตาลเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนต้องมีแน่นอนนะคะ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนแล้วก็ Wi-Fi นั่นเองค่ะสำหรับสมาร์ทโฟนนะคะจะใช้ในการควบคุมอุปกรณ์อัจฉริยะอื่น ๆ ทั้งหมดเลยค่ะ และ Wi-Fi นะคะก็ถือว่าเป็นช่องทางสำหรับการสื่อสาร ระหว่างอุปกรณ์อัจฉริยะผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะคะ แล้วก็เห็นภาพกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อมานะคะ น้ำตาลจะมาแนะนำอุปกรณ์พื้นฐานนะคะ ที่ Smart Home ทุกบ้านควรมีค่ะ มาเริ่มกันที่หลอดไฟอัจฉริยะเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ IoT ค่ะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็มีทั้งใช้กันที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็คอนโดมิเนียมด้วยค่ะ เนื่องจากนะคะสามารถสั่งเปิดปิดด้วยระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ และยังสามารถสั่งการได้ในระยะไกล เพื่อช่วยทำให้ไฟนะคะ สว่างไสวปลอดภัยในยามค่ำคืนค่ะ รวมถึงนะคะ หากลืมปิดไฟก่อนออกจากบ้านเนี่ย ก็ยังสามารถสั่งปิดไฟจากที่ทำงาน หรือสถานที่ที่คุณอยู่ได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ ช่วยให้ประหยัดค่าไฟได้อีกด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ก็ต้องมีลำโพงอัจฉริยะมาเพิ่มด้วยนะคะ อย่างเช่น Hey Google หรือว่า Hey Siri ช่วยเปิดไฟให้หน่อย ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเลือกมาใช้ด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งงานให้ตรงกับคำสั่งของอุปกรณ์นั้นๆ ได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกล้องวงจรปิดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์นะคะที่จะช่วยรักษาความปลอดภัยนะคะ ภายในบ้านของเราค่ะ ที่สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้นะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบภาพจากแอปพลิเคชันได้เลยแบบเรียลไทม์ค่ะ เพื่อให้คุณนะคะสามารถสอดส่องดูแลบ้านของเราได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ และซึ่งทั้งหมดนะคะที่น้ำตาลนำมาฝากในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ IoT เบื้องต้นเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก็มีอีกหลากหลายตัวเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้พูดถึงค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอุปกรณ์ IoT นะคะ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ AIS Shop ค่ะ ร้าน Telewiz นะคะ หรือว่าอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ ได้ที่ AIS Online Store ค่ะ มีโปรโมชั่นรอคุณอยู่เพียบค่ะ